พี่มาร์คสวัสดีครับ ย้อนแสงไหม ฝั่งนี้ย้อนกว่า พี่มาร์คมาเริ่มเลยโอ้ยคิดถึงพี่มาร์คจังเลยเออ
หาเริ่มเลยเหรอ คิดถึงเหมือนกัน เนี่ยเป็นช่องที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
เธอเขาโอบเอวฉัน
ต้องโอบให้เขาเห็นด้วยต้องให้เขาเห็นด้วยนี่
พี่มาร์คจะทำอย่างนั้น
เห็นปะ <laughs>
พี่มาร์คเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับผมหมายถึงว่าเอาเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องงานประกวด
ทางเอาสุขภาพก่อนเลยเห็นพี่มาร์คแบบว่าแบบ
สุขภาพก็ตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืมแล้วส่วนเรื่องการประกวดล่ะครับพี่มาร์ค
อืม ส่วนเรื่องการประกวดตอนนี้ก็คือก็ดีขึ้นครับผมก็มีผู้เข้าประกวดเข้าสนใจเข้ามาสมัครเนี่ยมากขึ้น
อ้าวดีใจด้วยเห็นข่าวพี่มาร์คอยู่ว่าแว่วๆอยู่ก็แบบว่าแบบ
ใช่ ยินดีขอบคุณครับ ใช่จริงๆ พอพอพอเราทำให้มันแบบเออไม่ใช่ว่าทำสิคือพอมันมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมา
ครับ
พี ดีหลายๆท่านก็เข้ามาพูดคุยกับมาร์คมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต่างคนก็ต่างเอ่อให้กำลังใจกัน
ครับ
ใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณสาวๆหลายๆท่านนะครับผมที่ให้ความสนใจสุรินทร์เนาะก็เข้ามาสมัครเข้าประกวดครับผมตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มคลึกครื้นแล้วเริ่มที่จะสนุกแล้วอ่าอีกอีกนิดนึงจริงๆมาร์คตั้งเป้าไว้ยี่สิบอีกนิดนึงจะครบแล้ว
อื ม อ่า อ่าวันที่สิบห้าใช่ไหมครับสิ้นสุดสิบสิบสิบสามหรอสิบสามหรือสิบห้าสิบสามเนาะ
สิบสามอ๋อ ใช่ครับ ปิดรับสมัครวันที่สิบห้านี้
อ่าสิบห้าปิดรับสมัครวันที่สิบห้านี้แล้วนะครับทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้ประกวดก็อ่าแบบว่าอยากจะลงประกวดก็มาหาพี่มาร์คได้ที่สุรินทร์นะฮะเดี๋ยวไปยุยายเพิร์ดไปหาเดี๋ยว
ใช่ ครับ ใช่ ยินดีมากๆเลยครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปยุยายเพิร์ดไปหา เออเป็นตะเป็นตะโกนจนเสียงแตกเลยยายเพิร์ดเสียดายมากเดี๋ยวไปยุยายเพิร์ดไปหา
อ่า ได้ได้ได้ ต้องดังๆหน่อยนะ
อ่า
อ่า ต้องดังๆหน่อยนะ
ได้ยินเสียงผมเชียร์ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ดังมาก
อ่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปสุรินทร์ด้วยนะเดี๋ยวดูแลเรื่องที่พักให้ยินดีมากๆได้
โอ้ยเดี๋ยวยังไงแชทหาพี่มาร์กอีกทีนึงครับผมอ่ะพี่มาร์คฝากทุกคนหน่อยครับฝาก
ได้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับมิสแกรนด์จังหวัดสุรินทร์ปีนี้ด้วยนะครับเราก็ทำกันอย่างเต็มที่เนาะก็ทุ่มทุนสร้างนะครับกิจกรรมใหม่ๆนะครับผมที่ที่อยากจะตอบแทนให้กับสังคมตอบแทนให้กับชาวจังหวัดสุรินทร์เนาะอยากให้สนุกอยากให้คนม่วนกับกิจกรรมที่เรากำลังจะจัดขึ้นแล้วก็อยากจะฝากสาวงามทุกท่านอยากให้รู้สึกว่ามั่นใจกับการทำงานของมาร์คในครั้งนี้เพราะว่ามาร์คก็ตั้งใจทำงานกันมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวมาร์คเองก็ถ้าพูดก็พูดได้ว่ามาร์คอาจจะไม่ได้ทำงานคนเดียวมาร์คก็ยังมีพี่ๆหลายๆท่านคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษา
ครับ
ไม่ได้มีพี่ พี ดีคนเดียวแน่นอนเพราะฉะนั้นสนุกแน่นอนรับประกันได้ครับ
ขอบคุณครับพี่มาร์คไว้เจอกันนะครับดีใจมากเลยได้มาเจอไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่าพี่มาร์คมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณยินดีมากๆมาร์คก็รีบมาร์คเสร็จงานตอนหกโมงครึ่งนะมาร์คก็รีบขับรถมาเลยร้อยสี่สิบ้
โอ ร้อยสี่สิบกิโล
ดีโชคดีที่ว่าฝนไม่ตกก็เหยียบมา
อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากลาวแล้วก็เหยียบมาจากอุดรต่อ
ใช่ไหมน่าจะพอๆกัน
เราก็น่าจะพอๆกัน